ฉันหมดแรงและหมดหวังที่จะหนีออกไปแล้ว จบสิ้นแล้ว ฉันออกไปไม่ได้อะ คิดซิว่าฉันช็อกขนาดไหนตอนได้ยินเสียงข้างหลัง ลูกไม่ควรจะเห็นที่นี่นะ ไงฉันจูดี้ และนี่คือบ้านแสนพิเศษของฉันเอง พ่อฉันออกแบบเขาเป็นสถาปนิกดัง บ้านใหญ่มากแล้วก็หลงได้ง่ายๆ ฉันก็เลยชอบเรียกว่าปราสาท มีข่าวลือว่ามีสมบัติลับซ่อนอยู่ในกำแพง แน่นอนว่ามันไร้สาระค่ะ พ่อมอบบ้านให้แม่กับฉันไว้ก่อนจะทิ้งเราไป ผ่านไปสักพัก แม่ก็แต่งงานใหม่ ฉันไม่ขัดข้อง เพราะฉันโกรธพ่อที่ทิ้งเราไป หลังจากนั้นฉันก็อยู่กับพ่อเลี้ยง แม่และพี่สาวต่างพ่อโซอี้ ฉันมีแฟนหนุ่มแสนวิเศษด้วย เขาชื่อว่าแบรนดอน ฉันก็มีความสุขดี จนกระทั่งมันเริ่มในวันเกิดของฉัน ครอบครัวกับเพื่อนๆทำให้มันพิเศษที่สุด และให้ของขวัญฉันมากมาย ฉันรู้สึกเป็นราชินี จนแขกอีกคนเข้ามา สวัสดีทุกคน ฉันไม่ได้รับเชิญ แต่จูดี้ดีใจแน่ที่ฉันมา ดีใจเหรอ ใจฉันหล่นวูบเลยพอเห็นว่าเป็นมาเรีย โอ้ย จะอธิบายเธอว่ายังไงดี รู้จักคำพูดนี้ไหม มีเพื่อนแบบนี้แล้ว จะมีศัตรูไปทำไม นั่นแหละมาเรีย เราเจอกันตอนเด็กๆ ฉันไปช้อปปิ้งกับแม่ ก็เห็นเด็กหญิงขโมยเค้ก นี่ตาแก่ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ยายแมวขโมย ฉันจะทำให้เธอไปอยู่สถานพินิจ ฉันเชื่อว่าเธอแค่หิว ด้วยความสงสารเธอฉันก็เลยปกป้องเธอแล้วก็จ่ายค่าเค้กให้ จูดี้ เธอมาจากครอบครัวที่ไม่ดี ห่างๆเธอดีกว่านะ คนแบบนั้นก็แค่ตัวปัญหาละจ้ะ ในเย็นนั้นฉันได้ยินใครปากรวดใส่หน้าต่าง เจอฉันได้ยังไงอะตามฉันมาที่นี่เหรอ ใช่เลย ฉันก็เหมือน spy นั่นแหละ มาที่นี่ทำไม ฉันอยากจะขอบคุณ ครอบครัวฉันจน คนรวยๆอย่างเธอเลยชอบมองเหมือนเราเป็นขยะอะแต่เธอต่างออกไปนะ เธอใจดี ฉันจะไม่ลืมเลยถ้าใครทำดีด้วย มาสิ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรเจ๋งๆ ไม่รู้สิ มันดึกแล้วนะ อย่างงอแงนะเธออยากจะหมกตัวอยู่แต่ในนี้เหมือนกับเจ้าหญิงในหอคอยไปจนถึงแก่เลยหรือไงอะเอาจริงๆนะ ฉันชอบอยู่ที่บ้าน แต่คำพูดของมาเรียจุดไฟในตัวฉัน ฉันรีบปีนออกทางหน้าต่างเพื่อไปกับเธอ เราจะไปไหนกัน บ้านต้นไม้ลับของฉัน เดี๋ยวฉันให้ดูสมบัติที่ไม่ว่าเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้นะ แล้วจริงตามที่พูด วิวจากต้นไม้น่าทึ่งมากเลยค่ะ เราดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าระหว่างคุยกัน โชคไม่ดีนักที่เย็นนั้นจบไม่สวย พอฟ้ามืด ฉันก็พยายามปีนลงต้นไม้ แต่ก็ร่วงลงมาขาเจ็บ หลังจากนั้นฉันก็ต้องอยู่บ้านหลายวันเลย มาเรียมาเยี่ยมฉันทุกวัน แม้ว่าพี่สาวต่างพ่อกับแม่จะไม่ชอบ ยายเด็กนี่ไม่มีมารยาทเลย จูดี้เขาอยู่กับเธอเพื่อเกาะนะ เขาอิจฉาเธอ ฉันไม่ฟังพวกเขา เพราะว่าอยู่กับมาเรียแล้วสนุก แต่เวลาผ่านไปฉันก็เริ่มสังเกตว่า พอเพื่อนลากฉันไปผจญภัยทีไร มันจบไม่สวยทุกที มาเรียไม่รู้ว่าต้องหยุดตอนไหน ฉันอยู่กับเธอทีไรก็งานเข้าอยู่เรื่อย ฉันเพิ่งจะได้หายใจหายคอเอาหลังจากมาเรียย้ายไปเมืองอื่น ผ่านไปสองสามปี เธอก็กลับมาเพื่อพลิกชีวิตของฉัน ฉันมาอวยพรวันเกิดให้เธอ ขอโทษที่ไม่มีของขวัญให้นะ แต่ว่าฉันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดนะ เธอยังเหมือนเดิมเลย ทั้งเสียงดังแล้วก็ใจร้อน จะว่าไปฉันไม่มีที่อยู่อ่ะเธอไม่ขัดข้องใช่ไหมที่ฉันจะอยู่พักกับเธอสักพัก แค่คิดว่ามาเรียจะอยู่กับฉันสองสามวันก็ทำให้ฉันไมเกรนขึ้นแล้ว แต่ฉันพยายามเป็นเจ้าบ้านที่ดี เออ ก็ไม่ขัดหรอก อยู่ได้นานตามต้องการเลย ครอบครัวฉันไม่ดีใจนักที่เจอมาเรีย เธอมาจากโลกที่ต่างกันและดูไม่เข้ากับเรา แต่ฉันก็ไม่กล้าไล่เธอออกไปนอนข้างนอก ในที่สุดพ่อบ้านเราก็เดินมาหาแล้วก็ส่งมือถือให้ฉัน จูดี้ พ่อคุณครับ ฉันอยากแสดงความยินดี ไปบอกว่าเขาไม่ใช่พ่อฉัน ได้ครับ เธอยังโกรธพ่ออยู่อีกเหรอ เขาจ่ายค่าเลี้ยงดูแล้วก็มอบบ้านสวยๆแบบนี้ให้เธอแท้ๆนะ แต่ก็ยังเป็นคนทรยศที่ทิ้งครอบครัว ฉันไม่อยากข้องเกี่ยวกับเขาแล้ว โทษทีนะ แต่เธอทำตัวเหมือนเจ้าหญิงเอาแต่ใจเลย ฉันคงดีใจแย่ถ้าได้มีพ่อแบบเธอนะ ฉันพยายามอดทนไม่ปรีแตกใส่มาเรีย ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อไม่ใช่เรื่องของเธอ ไม่นานปาร์ตี้ก็จบ เฮ้ยแขกกลับหมดแล้ว มาเล่นทวิสเตอร์ที่ห้องฉันไหม ได้สิ เอาด้วย คือว่าก็ไม่มีอย่างอื่นให้ทำอะนะ ไม่ถึงชั่วโมงต่อมามาเรียก็เบื่อแล้ว ฉันว่าฉันไปเดินเล่นรอบบ้านดีกว่า ปาร์ตี้นี่ทำให้ฉันแก่ลงไปร้อยปีเลย นิสัยเสียจริงๆเลย พวกเธอคิดเหมือนกันไหมล่ะ ใช่ เธอคงไปหาของขโมยแน่เลย หยุดนะ มาเรียก็แค่โผงผาง เธออาจจะดูหยาบคายแต่ก็ไม่ได้แย่นะ แต่เธอก็ไม่ควรปล่อยแม่นั่นเดินเพ่นพ่านคนเดียว อืม แบรนดอนกับพี่สาวต่างพ่อคงพูดถูก มาเรียหายไปนานเกิน ฉันก็เลยออกตามหา ฉันเจอเธอในห้องรับแขก เธอมองกระจกบานใหญ่แล้วก็ตกใจตอนฉันโผล่ข้างหลัง เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะนึกว่าเป็นอีตาพ่อบ้านนั่น ฉันเห็นหมอนั่นเดินในโถงทางเดินมืดๆ เหมือนคนบ้าไม่มีผิดเลย อย่าว่าเขาสิ เขาทำงานให้เรามาปีหนึ่งแล้ว เขาเป็นคนดีเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันเพิ่งเห็นอะไรน่าสนใจ นั่นอะไรอะเธอชี้รูกุญแจประหลาดบนกระจก อาจเป็นประตูนะ เธอนี่มโนไปไกลแล้ว ก็แค่ของตกแต่ง เรากลับมาที่ห้องฉัน แบรนดอนกับโซอี้รีบจับมือกันรุมมาเรียทันที แต่เธอก็ปกป้องตัวเองได้ ขโมยอะไรไปหรือยังเนี่ย แล้วนายกับโซอี้ล่ะ อยู่ในนี้กันตลอดเลยเหรอ ทำอะไรกันนะอยากรู้จัง พอแล้วนะ เพื่อดึงความสนใจฉันก็เลยแนะนำให้เล่นบอร์ดเกมกัน โอเคมาทำให้มันขึ้นกัน ผู้แพ้จะต้องทำตามที่ผู้ชนะสั่งทุกอย่าง ทุกคนพยักหน้าแล้วก็นั่งบนพื้น ไม่นานโซอี้ก็แพ้ แล้วก็แบรนดอน เหลือกันแค่พวกเราสองคนและจูดี้ พร้อมสู้ไหม ฉันพร้อมเสมอนะ เดิมพันสูงเกินไป ฉันรู้ว่าถ้ามาเรียชนะเธอต้องทำอะไรพิเรนสุดๆแน่ ไม่นานเธอก็ชนะจริงๆ ฉันอยากจะให้ปราสาทเธอเป็นของฉันสามวันนะจูดี้ ระหว่างนี้เธอไปอยู่ในบ้านต้นไม้เก่าของฉัน หรือไปหาพ่อเธอแทนน่ะ บ้าไปแล้ว อันนี้ขอมากเกินไปนะ โอ้ย จะหาไปชื่อว่าปากเปราะทำไม อันนี้เรื่องของฉันกับจูดี้นะ จริงของเธอนะแบรนดอน มาเรียชนะใสสะอาด ฉันไม่ถอนตัวหรอกนะ ว้าวเธอใจเย็นจนน่าตกใจเลยนะองค์หญิง ฉันรู้ว่ามาเรียเลือกแบบนี้เพราะว่าคิดว่าฉันเป็นสาวนุ่มนิ่ม ที่ถ้าไม่มีคนใช้วันเดียวก็อยู่ไม่รอด ฉันอยากพิสูจน์ให้เธอรู้ว่าคิดผิด และฉันปกป้องตัวเองได้ ถึงเวลาเธอเป็นเจ้าหญิงแล้วมาเรีย แต่หลังจากนี้ฉันอยากจะให้เธอออกไปจากชีวิตฉันน่ะ ได้ถ้าเธอต้องการแบบนั้นน่ะ เราจับมือกัน แล้วในตอนเช้าฉันก็เก็บของที่จำเป็น แล้วบอกแม่ว่าจะไปแคมป์กับเพื่อนร่วมชั้น มาเรียจะอยู่ที่ห้องหนูจนกว่าหนูจะกลับมานะ หายนะชัดๆเลย หลังเธอกลับไปเราต้องฆ่าเชื้อทั้งบ้านแล้ว ฉันหยิบกระเป๋าแล้วมองบ้านตัวเองอีกที ฉันรู้สึกเหมือนเพื่อนไปแทนที่ฉันเลยอะฉันไม่คิดจะไปหาพ่อหรอกค่ะ กลับกันจะไปที่บ้านต้นไม้หลังเก่า วิวที่เห็นยังงดงามเหมือนในความทรงจำ แต่บ้านก็เก่าแล้ว และชัดเจนเลยว่ามันจะพังแล้ว พอฝนเริ่มตก ไม่นานฉันก็หนาวแล้วก็เปียกโชก ฮัชฉันอยู่ไม่ได้หรอก ฉันคิดว่าจะกลับบ้าน แต่ฉันก็นึกภาพใบหน้ามาเรียตอนหัวเราะเย้ย วันเดียวยังไม่รอดเลยยายอ่อนเอ้ย <laughs> ไม่เอาหรอก ฉันไม่ยอมให้เธอได้สะใจหรอก ฉันต้องอดทน แต่ว่าพอฟ้ามืด ท้องไส้ฉันก็ปั่นป่วน มีเสียงน่ากลัวรอบตัวฉัน เงาทุกเงาเหมือนสัตว์ประหลาดฟันแหลม ฉันบอกตัวเองว่าก็แค่จินตนาการเตลิดไปเอง แต่แล้วฉันก็เห็นคนใส่หน้ากากหน้าขนลุกในพุ่มไม้ นั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยอ่ะ ฉันก็เลยวิ่งหนีออกมาพร้อมกรี๊ดเอ้ยไม่เอาแล้ว เล่าแบบสั้นๆ คือฉันไปที่อพาร์ตเมนต์ของพ่ออยู่ดี ทันทีที่เขาเปิดประตู แล้วฉันเจอหน้าเขา ฉันก็คลื่นไส้ จูดี้ลูกพ่อ ดีจังเลยที่เจอลูก ลูกไม่รับสายพ่อมาหลายปีแล้วอ่ะ อย่าเข้าใจผิด หนูไม่ได้มาหาพ่อ หนูแค่อยากได้ที่พักสักสองสามวันน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะทะเลาะกับแม่มาเหรอ บอกพ่อได้นะ เอางี้ดีไหมทำเป็นว่าหนูไม่อยู่ที่นี่ พ่อเก่งเรื่องลืมครอบครัวนี่ใช่ไหมะ ลูกรัก พ่อรู้ว่าลูกโกรธที่พ่อทิ้งลูก แต่พ่อจำเป็นนะ เป็นความผิดของแม่เขา อย่าพูดว่าร้ายแม่นะ พ่อทิ้งหนูแต่แม่อยู่ด้วยอะ จูดี้ เงียบเถอะ ห้องหนูอยู่ไหน ฉันหมกตัวอยู่ในห้องเพราะว่าไม่อยากอยู่ใกล้ชายคนนั้น มาเรียกับคำท้าไร้สาระของเธอทำให้ฉันเดือดมาก เฮ้ย อยากจะจบจบเรื่องนี้แล้วกลับไปใช้ชีวิตแสนสุขเหมือนเดิมฮัชิโอ้ยบ้าจริงเป็นหวัดซะได้ ฉันหยิบมือถือหวังว่าแฟนหนุ่มจะช่วยให้ลืมเศร้า ไงเป็นยังไงบ้างอะ โทษนะจูดี้ ฉันยุ่งอยู่ที่ค่ายฝึกของทีมฟุตบอลเนอะ โอ้ยดีจริงๆเลย วันนี้แหละแย่ที่สุดในชีวิตฉัน ทั้งเหงาและเบื่อ ฉันก็เลยไปดูรอบๆอพาร์ตเมนต์ของพ่อ ฉันต้องแปลกใจที่เห็นกล่องของขวัญถึงฉันในห้องทำงาน พ่อคงอยากจะส่งให้ฉันในวันเกิด ฉันกำลังจะเปิดดูแต่ว่า จูดี้ไม่ พ่อเปลี่ยนใจไม่ให้อันนี้แล้ว อ๋อ ก็สมเป็นพ่อดีนี่ เปลี่ยนใจเรื่องมีครอบครัวง่ายแบบนี้ด้วยมา ฉันเดินปึงปังออกไปจากห้อง แต่ความสงสัยก็มีมากกว่า เช้าวันถัดมาตอนที่พ่อฉันยังนอนอยู่ ฉันก็กลับมาเปิดกล่องดู ข้างในมีกุญแจแสนสวยกับโน้ต จูดี้ ตอนพ่อออกแบบบ้าน พ่อสร้างห้องลับเอาไว้ให้ลูกเล่น แต่ตอนนี้มันทำให้พ่อเศร้า ถ้าลูกอยากรู้ว่าใครเป็นเพื่อนแท้ใช้กุญแจนี้ แต่ลูกต้องมั่นใจว่าลูกอยากจะรู้ความจริงของคนที่ลูกรักจริงๆไหมนะ เอิมโน้ตประหลาดจังเลย กุญแจเอาไว้ทำอะไรเนี่ย จากนั้นฉันก็จำรูกุญแจในกระจกได้ มันคือประตูเหรอ ถ้ามีห้องอยู่ข้างหลังล่ะ ฉันก็คงอยู่ในนั้นได้สองสามวันนี้ ก็ดีกว่าอยู่ในบ้านต้นไม้กับอพาร์ตเมนต์ของพ่อแหละ ฉันหยิบกุญแจ แอบเข้าไปในบ้านแล้วก็เปิดประตูลับหลังกระจก ฉันรู้ว่าตัวเองต้องใช้กุญแจเพื่อออกไป ก็เลยกำเอาไว้แน่น กลัวว่าจะทำหาย ข้างหลังประตูมีโถงทางเดิน มันทอดยาวคู่ขนานไปกับทางเดินอื่นๆในบ้าน ฉันเดินตรงไปดูว่ามันนำไปไหน คิดซิว่าฉันแปลกใจขนาดไหน ตอนรู้ว่ากระจกทุกบานในโถงทางเดินเป็นกระจกทางเดียว ฉันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้าน แต่ไม่มีใครเห็นฉัน ไม่นานฉันเห็นมาเรีย เธอเดินไปที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับถือหน้ากากสยองขวัญที่หลอกฉัน ยายนั่น เธอเป็นคนที่ซ่อนตัวในพุ่มไม้ และเกือบทำฉันหัวใจวาย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวโดน จากนั้นฉันก็จามเสียงดัง แต่มาเรียไม่ได้ยิน ฉันเลยรู้ว่าแม้ฉันจะได้ยินเสียงทุกอย่างในบ้านชัดเจนก็ตาม ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงฉัน ฉันเดินต่อไปแล้วก็เห็นพ่อบ้านผ่านกระจกอีกบาน เขามองไปรอบๆอย่างระวังแล้วก็โทรหาใครด้วย บอส ผมค้นบ้านทุกมุมแล้วนะ แต่ไม่เจอสมบัติลับที่ว่าเลย น่าจะเป็นแค่ข่าวลืองี่เง่า แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ขายได้ครับ เขาเอาจี้ราคาแพงของแม่ใส่กระเป๋า และฉันก็ช็อกไปเลย บ้าไปแล้วพ่อบ้านที่เราเชื่อใจกลายเป็นขโมยไปซะได้อะฉันตัดสินใจจัดการกับเขาทีหลังแล้วก็เดินต่อ พอผ่านหน้าต่างอีกบานจู่ๆก็เห็นแบรนดอน เขาต้องไปเข้าค่ายฝึกไม่ใช่เหรอ ฉันอยากจะโทรหาแล้วก็ถามเขาเรื่องนี้ แต่ก็รู้ว่าในโถงลับนี้ไม่มีสัญญาณ จากนั้นโซอี้ก็โผล่เข้ามาในห้อง แล้วก็เริ่มจูจีกับแบรนดอนงั้นเหรอ น้ำตาคลอเบ้าฉันเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย พวกนั้นแทงข้างหลังฉันนานแค่ไหนเนี่ย มาเรียรู้ทุกอย่างเลยอะแต่ฉันมันโง่ตาบอด ฉันอยากจะโผล่ออกไปวีนมาก แต่ก็เห็นประตูที่โถงทางเดิน ดูเหมือนจะมีแสงออกมาจากข้างหลัง โอ้ พระเจ้าช่วย อะไรล่ะเนี่ย ฉันมองไปรอบๆ แล้วก็เห็นป้ายสลัก เขียนว่าเป็นห้องเล่นเกมโจรสลัด นี่คงจะเป็นที่ที่พ่อเขียนในโน้ตแน่เลย โครงกระดูกกับทองคำทำมาจากพลาสติก ฉันคิดว่าได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้ว และเอาคืนทุกคนที่มาหลอกฉันได้ แต่แล้วฉันก็รู้ตัวว่าทำกุญแจหล่นลงไปในซอก ถ้าไม่มีมันก็เปิดประตูไม่ได้ และเริ่มทุบกระจกบานหนึ่ง ฉันพยายามทุบอย่างหนัก แม่ หนูอยู่ในนี้ ปล่อยหนูทีนะ แต่ก็ไร้ผล ไม่มีใครเห็นหรือว่าได้ยินฉันเลย ไม่นานฉันก็หมดแรงแล้วก็สลบไป พอฉันตื่นมาก็ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้นานแค่ไหนแล้ว จบสิ้นแล้วล่ะ ฉันไม่ได้ออกไปแน่ๆเลย ลูกไม่ควรเห็นสิ่งนี้นะลูกรัก เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ พ่อเหรอ หาเจอได้ยังไงกันน่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ต้นกันนะ ฉันไม่รู้ว่าจะให้อะไรเธอในวันเกิดดี และตัดสินใจช่วยให้เธอคืนดีกับพ่อ ฉันก็เลยทำให้เธอได้ไปอยู่ที่บ้านเขาจะได้คุยกัน ที่ยากคือจะไล่เธอออกจากบ้านต้นไม้ยังไงน่ะ เธอใช้หน้ากากสยองขวัญนั่นเพื่อหลอกฉันน่ะ ใช่ แล้วเธอก็ไม่ตอบข้อความฉัน ฉันก็เลยกังวลแล้วก็ไปหาพ่อเธอไง พอมาเรียบอกว่าลูกไม่อยู่บ้านพ่อก็เช็คกล่องของขวัญแล้วก็เห็นว่าลูกเอากุญแจไปแล้วเลยรู้ว่าลูกอยู่ไหนโชคดีที่พ่อมีกุญแจสำรองนะจะว่าไปที่นี่คืออะไรคะ พ่ออยากจะสร้างสวนสนุกเล็กๆให้ลูกในนี้จูดี้แต่พ่อเห็นแม่นอกใจพ่อไปหาเพื่อนสนิทพ่อผ่านกระจกบานหนึ่งเข้าอ่ะพ่อก็เลยทำโครงการนี้ต่อไม่ไหว การทรยศนั่นเกินรับไหวพ่อทิ้งบ้านเอาไว้ให้ลูกแล้วก็ย้ายออกไปโดยไม่บอกใครเรื่องทางลับพ่อจะให้กุญแจลูกแต่ก็เปลี่ยนใจเนอะ เพราะยังไงเพราะที่นี่พ่อก็เลยได้รู้ความจริงอันเลวร้ายและมันทำลายครอบครัวเรา พ่อไม่อยากให้ลูกเจอแบบเดียวกันก็ใช่ค่ะที่ความจริงมันเจ็บแต่หนูรู้แล้วว่าใครกันที่เป็นเพื่อนแท้มาเรียฉันเข้าใจผิดฉันไม่อยากให้เธอไปไหนแล้วล่ะ พ่อหนูขอโทษที่ไม่ยอมคุยด้วยมาตลอดหลายปีนะคะ ฉันกอดเขาแล้วก็ออกไปได้เวลาเอาคืนแล้วฉันเลิกกับแบรนดอนในวันนั้นและตัดขาดกับพี่สาวต่างพ่อแม่เองก็โดนเหมือนกันค่ะหนูรู้ว่าครอบครัวเราแตกกันเพราะแม่หนูจะไม่ยกโทษให้แน่ จากนั้นฉันก็ไปหาพ่อบ้านแล้วก็ปาเหรียญพลาสติกใส่ นี่แหละสมบัติที่หาน่ะน่าจะได้นอนคุกข้อหาขโมยน่าแปลกที่กุญแจดอกเดียวเปลี่ยนชีวิตฉัน ฉันดีใจนะที่ได้รู้ความจริงแต่ก็ไม่ง่ายแล้วที่จะเชื่อใจใครได้อีกครั้ง ไหนคุณจะเลือกรู้ความลับดำมืดของคนที่คุณรักที่อาจจะทำลายความสัมพันธ์ของคุณได้หรือว่ายังไงห้องลับบางห้องก็ไม่ควรเปิดออกมาจริงๆล่ะ